คลิปให้ไหม ต้องการคลิปไหมครับ
นี่ครับ
คุณต้องการคลิปไหมครับ
โดนเล็กน้อยเดี๋ยวสายไข่
ต้องการคลิปไหม
โอ้โหประติดเบรกช่วยอีกนะเนี่ย
แต่กูถ่ายให้คลิปคลิปละร้อยนะ โอ้โหไม่ทำไม่ทำอะไรเกี่ยวถุงมืออยู่นั่น
สองตัว
โม่วะ
ไม่น่าจะน่าจะไม่ได้ หาตัวแบบตัว ไม่ต้องการดูตัวหน่อยดูตัวหน่อยขอดูหน่อย ตัวหน่อยครับผม
ไม่ทันได้ถ่ายเนี่ยเออ เหลือติดถุงมือกูเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้าโอ้โหได้อยู่ ขึ้นยังไงเอ่ย
ยกมือ
ก็วิ่งไหม
แรกครับ อ้าว
โอ้โหโบ้ว่ะโบ้ว่ะ
มาแล้ว
โบ้ว่ะ
มาแล้วครับผมเนี่ย
อยากสะใจต้องเอา pencil
โอ้โห
pencil เช้าๆ
เราจับยังไงดี จับยังไงดีเอ่ย
เทออกมาจากสวิงก่อน อี
เจ้าของตัวแรกครับผม
โอเคปลดเลย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
หมายแรกเอาแล้วครับ เก็บเหยื่อให้ติดปลายคันน่ะตีง่ายๆแต่ไม่ติดหลัง
สุดคันไปเลย
นั่นแหละไปแล้วครับไม้แรก ลงน้ำไปแล้วครับ รัวๆมาเลย
เยอะแรงว่ะ
โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่โดน
มันเป็นเหยื่อป๊อปเนี่ยไม่ใช่ pencil นี่หว่า ต้อง pencil
โอ้น้ำมันแรงเนาะ
อืมน้ำมันแรงต้อง pencil
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นนะ โห
ผมไม่คิดว่าจะขนาด
ออกยากด้วยเดี๋ยวเออ
ออกยากนะบอกเลยว่าออกโคตรยาก
โอ้โหง้างไปง้างมากูว่าเดี๋ยวจะมาเสียไอ้คลิปเลย
ยกคันปั่นเฉยๆไม่ต้องเคาะ ปั่นปูดมาเลย
ไม่รู้ว่าเหยื่อเดียวกันหรือเปล่านะโอ้
อืม
โห
มึงก็อย่าอู้แรงสิ
โคตรแรงมัน
กูก็ตกใจเนี่ย
โอ้โหแรงจริงเมื่อกี้ โอ้โหแบบ
มา
ขนาดไม่ต้องเคาะเลยใส่
เออ
เช็คเบ็ดเช็คเบ็ด
โอ้โหเหยื่อกันเนาะ
ไม่ให้ตูดหายไปเลยเหรอ
โอ้โหตูดหาย
ไหนเขาดูเหยื่อหน่อย ของอันเนี่ยใช่ไหมของอันใช่ไหม
น่าจะ
ตูดหายไปเลย
น่าจะ
ระเบิดตูดหายไปเลย
โอ้โห
โอ้
ไปได้ไงเนี่ย
ยังไม่ว่าเลย นั่นไง
อะไร
เกือบดีนะหักไอ้ต้นนั้นไปก่อน
ยังหัก
ถ้าไม่หักต้นนั้นก่อนแล้วก็โดนแล้ว
เอ้า
โดนดิต้องโดนดิกัดขนาดนี้ต้องโดนแล้ว
โดนไหมโดน
ตามกัดขนาดนี้ต้องโดนแล้วยังไม่โดนอีกวะ ไอ้ อ๋อเราเคาะเหยื่อนี่ว่าอย่าเคาะ
ลากเลย
อย่าเคาะอย่าเคาะลากเฉยๆอย่าเคาะเคาะแล้วมันหลบ
โอ้โห
เหยื่อมันเก่งกว่า
ล้อใส่อีก มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่มีลุ้นเกี่ยว
นั่นไงเดี๋ยวเสียน้ำหนัก
ติดตีโดดไปเลย อย่าดิกำลังสนุกเลย
โอ้โหจริงต้องเปลี่ยนปลั๊กแล้วอ่ะ
โอ้โหหลุด
หลุดหรือขาด
โอ้โหหลุด
เบรกหนักนี่มา เอาไม่อยู่ เบ็ดกระจุยอีกแน่
ยังอยู่ครับนี่ตัวโอ้โหกระจุยจริงด้วยตัวกลาง
เบรกมันหนักเกินเบ็ดเราตาเบ็ดเราเล็กมากอะตาเบ็ดเรา อนุบาลเกินไป โหแล้วน้ำขนาดนี้เหยื่อตัวกระติ๊บเดียว
เราจะสู้น้ำได้ยังไง จะดี